ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเอาเพื่อนคลิปนี้มาดูหลักสิบล่างนั่นเพื่อนนะ หลักสิบล่างสองสูตร หลักสิบล่างสองสูตรนั่นเพื่อนนะ ที่ผ่านมาผมถ่ายเพื่อนไป ตัวชนเข้านั่นเพื่อนนะเข้าทั้งสิบทั้งหน่วยนั่นเพื่อนนะ เข้าทั้งสิบทั้งหน่วย ก็ เราไปเลือกกับตัวเดียวนั่นเพื่อนนะผมเด่นหกงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผมเด่นหก ก็เอาหกไปไว้เอาหกไปไว้หลักสิบนั่นเพื่อนนะ ผมว่าเลขหกมันดับหน่วยของเรา ก็อย่างที่ผมบอกไปคลิปแรกแล้วเพื่อน เด่นหกผมก็เลย เอาหกไปไว้หลักสิบ ก็ หลักหน่วยผมเอาเจ็ดนั่นเพื่อนนะ ผมคิดว่าเลขพี่น้องจะมาด้วยกัน ไม่ มาเฉพาะเลขหกนั่นเพื่อนนะงวดนี้จะเป็นตัวไหนมาเพื่อน ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หลักสิบล่างนั้นเพื่อนนะ หลักสิบล่างเดี๋ยวผมปรับขึ้นมา สองสูตร เดินยาวๆนั้นเพื่อนนะ เดินยาวสามสิบ สามสิบ สามสิบสามงวดติดนั่นเพื่อนนะสามสิบสามงวดติดงวดที่สามสิบสี่ งวดหน้านั้นเพื่อนนะ งวดหน้าจะเป็นยังไง บินหลายฝั่งนี้มันก็เลยไหลเอาจับไว้ไม่อยู่ ตรงนี้มันสูง ให้เสมอกัน เคลียร์พื้นที่ก่อนเพื่อน สูงต่างลำดับ เหมือนสะพานต่างลำดับนะสูงต่างกัน อ่ะ เดี๋ยวค่อยปรับใหม่เพื่อน มาสองตัวบ่อยนั่นเพื่อนนะ มาสองตัวล่างบ่อย สูตรนี้เพื่อนดูตามที่ผมวงสีเขียวกับวงสีแดงนั้นเพื่อนนะ มาบ่อย คลิปที่ผ่านมาถ่ายเพื่อนไป มาสองตัวที่วงสีเขียวนั้นเพื่อนนะ อ่างวดที่ผ่านมามาสองตัวล่างอีก ดูว่างวดต่อไปนี่จะมากี่ตัวเพื่อนจะมาสองตัวล่างอีกไหม อ่ะเพื่อนดู ดูย้อนหลังหน่อยนะเพื่อนนะ ตัวนี้เข้ามายาว สามสิบสองงวดติดสามสิบสามงวดติดนั้นเพื่อนนะสามสิบสามงวดติด อืม ไป เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูเลยว่ามันเข้า เข้าคือเข้านะช่องเรานะเพื่อนไม่ได้หมกเพชรไม่ได้ นี่นะถึงว่าผมไม่ได้บอกตำแหน่งกันเพื่อนไปแต่ของเราว่าเข้านะเพื่อนนะถ้าไม่เข้าผมบอกว่าไม่เข้าอย่างเลขดับงวดที่ผ่านมาดับหน่วยของเราดับหน่วยล่างเลขหกนั้นเพื่อนนะ อยู่ขวามือผมนี่แหละ งวดที่ผ่านมาดับหก ไม่เคยผิด มาผิดงวดที่ผ่านมานานเพื่อนนะ อ่ะ สูตรมันเดินมาอย่างนี้นั่นเพื่อนนะเพื่อนว่าจะ เดี๋ยวอันนี้มาวงก่อนว่ามันเข้าสองตัว งวดก่อนนั้นก็เข้าสองตัวงวดที่ผ่านมาก็เข้าสองตัวนั้นเพื่อนนะ มีห้าด้วย อืมลง เข้า ปากกา ไปไหนหมดแล้วย้ายไปไหนแล้วปากกา หล่นลงไปข้างล่างที่ย้ายเมื่อกี้นี่ นะ ถือว่าเข้าแล้วนะเพื่อนนะ เข้าทั้ง สิบทั้งหน่วยเลยงวดที่ผ่านมาผมมาหกไปไว้หลักสิบนั่นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมาดับของเรา งวดนี้ ดับของเราจะนี่ไหมเพื่อนเอาเอานี้มาวงคนละอย่าง เอาคืนไม่ได้ละวงไปแล้ว อ่ะ ลงไปคนละอย่าง ลงคนละอย่างสองอย่างสามอย่าง ตรงวงตัวนี้วงตรงสูตร อันนี้คือหลักสิบนั่นเพื่อนนะหลักสิบล่างนะ ถือว่า สูตร ดับของเรางวดที่ผ่านมาออกนอกกรอบเยอะนั่นเพื่อนนะเลขหลักเลขหกนี่ ออกนอกกรอบเยอะเลยงวดที่ผ่านมา เพราะว่าปกติสูตรเราก็ไม่เคยผิด เดินยาว เดินยาวนั่นเพื่อนนะ เดินยาวเท่ากันนั่นเพื่อนนะ เดินยาวเท่ากันมาผิดงวดงวดงวดที่ผ่านมา เราผิดงวดที่ผ่านมา ตำแหน่งไม่ผิดก่อนจะถ่ายผมยังก็ยังไปทวนอยู่ว่าเราบวกผิดหรือเปล่าไม่ผิดเพื่อนผมทวนดูแล้วไม่ผิด ดับหน่วยล่าง งวดนี้ งวดนี้ดับห้านะเพื่อนนะ งวดนี้ดับห้า งวดนี้ดับห้าดับหน่วยล่าง จะดับต่อหรือจะ นี่เพื่อนถ้าเลือกเลขห้าตามสูตรดับ ผม ไม่ได้ยกให้เพื่อนดู อ่ะถ้ากับว่าเอาตรงนี้ก่อนนะเพื่อน เอาตัว ตัวชนของสิบล่าง เลขศูนย์ไม่มี มีเลขหนึ่ง เลขสองเลขสาม หนึ่งสองสาม แปด หนึ่งสองสามแปดนั่นเพื่อนนะตอนแรกผมว่าคิดว่ามีสองตัว คิดว่ามีสองตัว หนึ่งสองสามแปด หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม แปด หลักสิบล่าง ใส่กระดาษเขียนนั้นเพื่อนนะเอาพื้นที่มันเหลือตรงนี้เขียน หนึ่ง สอง สาม แปดหลักสิบล่างนั้นเพื่อนนะ สิบล่างเพื่อนวันที่ สิบหก เดือนห้า หกแปด อ่ะ พื้นที่มันเหลือแค่นี้บิน สมัยก่อนลุงน้องมาเบิกค่า รู้ค่าอะไรนั้นเพื่อน ค่าจอดรถค่าอะไรก็ไม่รู้สามร้อยบาท นี่ข้างล่างนี่ หลายปีแล้วล่ะเพื่อนวัน ปีห้าเจ็ด ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนั้นเพื่อนนะวันที่สิบแปด เดือนหนึ่งปีห้าเจ็ดโอ้ นี่ห้าแปดแล้วสิบกว่าปีแล้วเพื่อนกระดาษแผ่นนี้นะสิบกว่าปีแล้ว อ่ะหลักสิบล่างนั้นเพื่อนนะหนึ่ง สองสามแปดหลักสิบล่างถึงแรกผมว่าคิดว่ามีสองตัว แต่มันเข้าเลขเด่นแค่สองตัวนั้นเพื่อนนะ เข้าเลขเด่นสองตัว ถ้าเกิดว่าเลขเด่นถ้าเลขเด่นไปอยู่หลักหน่วยอาจจะมาสองตัวนั้นเพื่อนนะเหมือนกับงวดนี้ถ้าเลขเด่นมาสองตัว อยู่นี่จะครบล่างนั้นเพื่อนนะจะมันจะเป็นอย่างนั้นไหมเพื่อนจะครบล่างอีกไหม เลขสี่ตัวนี้ เราไว้หลักสิบก่อนถ้าเกิดว่าเราไปจับตามแต้มถ้ามันได้อาจจะเป็นเด่นอยู่ช่วงช่วงนี้นั้นเพื่อนนะก็เหมือนกับ เหมือนกับงวดงวดที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะ หลักสิบเข้าเลขศูนย์ หลักสิบเข้าเลขแปด มาห้าด้วย ตัวชน ไม่แน่นั้นเพื่อนนะเพราะว่า มันก็เคยมีอยู่ข้างบนนั้นสองงวด ก็ลงมาข้างล่างอีกสาม อยู่ข้างบนนั้นสามงวดลงมาช่วง เก้าสี่ เก้าสี่มาห้าเก้าศูนย์ศูนย์ ก็มาด้วยกันนะเพื่อน แล้วก็มาห้าหนึ่งห้าหนึ่งก็มา ห้าหนึ่งสองงวดนั้นเพื่อนนะ เข้าเข้าทั้งหมดเลยห้าหนึ่งสองงวด ดึงถอยหลังเราไม่ได้วงสีเขียวตรงนั้น ห้าหนึ่งสองงวด กล้องเห็นไหม วงถอยไปห้าหนึ่งสองงวด เข้าหน่วยด้วยไม่ได้วง นี่ก็เข้าหน่วยด้วยอ่า ไม่แน่นะเพื่อนนะเราเอาไว้หลักสิบกว่านั้นเพื่อนนะเลขทั้งหมดนี่ไว้หลักสิบแล้วนี่เราก็จะอาจจะ ถ้าไปแต้มถ้าดูแต้มนั้นเพื่อนนะถ้าแต้มมัน นี่เพื่อนก็ดูว่าแต้มมันจะเป็นไปได้ไหม นี่เลขสูตร แล้วตัวชนมันมีอยู่แค่นี้นั้นเพื่อนนะสองสาม หนึ่งสองสาม แปดหลักสิบล่าง หนึ่งสองสามแปดหลักสิบล่างเดินยาวๆ สามสิบสามสามสิบสี่งวด อ่ะ ขอให้เดินต่อนั้นเพื่อนนะ แต่มันเข้าเลขเด่นเข้าเลขเด่นอยู่สองตัวนั้นเพื่อนนะเข้าเลขเด่นสองตัวถ้าเกิดว่าเลขเด่นไปหน่วย หลักสิบล่าง ก็จะไม่ใช่ตัวเด่นอาจจะเป็นตัว อาจจะเป็นตัวไม่ใช่สูตรเด่นนั้นเพื่อนนะสูตรเด่นมันมีสองตัวสูตรสองตัวมาตัว มันมีสูตร ถ้าเกิดว่า เลขเด่นสองตัวมาตัวของเรามันครบอยู่นี่นะเพื่อนนะมันมาทั้งสองตัวเลยอยู่นี่เด่นสองตัวมาตัว มันมาอยู่แล้วสองตัวมาตัวแล้วที่นี่มันจะเป็นตัวเด่นเป็นสิบล่างไหมถ้าตัวเด่นไม่ไม่ไม่มาเราก็ต้องจับจับไขว้กันตรงนี้ก่อนนั้นเพื่อนนะจับไขว้กันตรงนี้เสร็จแล้วก็จับเป็นไว้หลักสิบทั้งหมดเลย อ่าเหมือนเหมือนกับงวด งวดนี้นั้นเพื่อนนะกับงวดที่ผ่านมานี่ กับงวดนี้อ่าเราจับนี่ไว้ก่อนถ้าเกิดแต้มมันได้ก็เอานั้นเพื่อนนะ อ่าแต้มมันได้ก็เอาแต้มไม่ได้ก็ไม่เอา อ่ะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อนหลักสิบล่างนะเพื่อนนะหลักสิบล่างได้สี่ตัวตอนแรกผมคิดว่ามีสองตัว คุยกับเพื่อนเอาแต้มล่างให้ดูคลิปที่ผ่านมาผมคิดว่ามีสองตัว มาดูแล้วได้สี่ตัวนั้นเพื่อนนะหลักสิบล่างสี่ตัวไม่ทิ้งกันเพื่อนเอาตัวตัวชนนี่แหละ ดับยังไม่อยู่เลยงวดที่ผ่านมา ผมดับหก ดับมาดับมาสามสิบสามสามสิบสามงวดมาหลุดงวดสามสามสิบสามนั้นเพื่อนนะ งวดนี้ดับห้านั้นเพื่อนนะ งวดนี้ดับห้า งวดนี้ดับห้าอ่ะยกออกตัวชน อย่าให้ดึงให้เพื่อนดูแวบๆนั่นเพื่อนนะ ผมพูดความจริง อันนี้คือ ผมมัน ทั้งสูตรตั้งแต่เป็นเป็นงวดตั้งแต่ปี ปีวันครูปีกายเนี่ยนั้นเพื่อนนะมาถึงวันครูนี้ก็ยังไม่ผิดมาผิดงวดแรกนั้นเพื่อนนะมาผิดงวดแรกงวดนี้เลขห้านั้นเพื่อนนะ เลขห้า ดับหน่วยนะเพื่อนดับหน่วยดับหน่วยล่างนะ ไม่เคยผิด ผมบอกสมาชิกในกลุ่มคนที่โทรมาปรึกษาคนที่โทรมานี่นั้นเพื่อนนะวันที่ผ่านมาผมก็บอกทาง ทาง อะไรอะ ทางภูพานนั้นเพื่อนนะ ทางภูพานว่าถ้าจะเอาเลขหนึ่งงวดงวดก่อนนู้นอะผมไม่เอาว่าสูตรเรายังไม่ผิดแต่มางวดที่ผ่านมาผิดนั้นเพื่อนนะ อันนี้คือดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่างเดินยาวๆ มาผิดงวดที่ผ่านมานานเพื่อนนะ งวดหน้านี่ดับห้า ดับห้าเพราะว่าจะไม่ถ่ายให้เพื่อนดูก็เลยถ่าย อันนี้งวดที่ผ่านมาผิดแล้วนานเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาผิดแล้ว งวดที่ผ่านมาศูนย์ หกมาตรงๆนั้นเพื่อนนะมาตรงเลขหกเลย มาตรงเลขหกเลย ดับไม่อยู่สัญจร สัญจร ไม่กี่กิโล อ่ะงวดหน้านี่ดับห้านั้นเพื่อนนะเลขห้านะ ปากกาไม่ค่อยติด เลขห้าผมทวนดูแล้ว ก่อนจะถ่าย ไม่ผิด อันนี้คือดับหน่วยล่างนะเพื่อนนะดับหน่วยล่าง หลักสิบเพื่อนได้ไปแล้วอ่ะ อันนี้คือโชว์หลักสิบให้เพื่อนดู หลักสิบล่าง สองสูตร อ่ะคลิปนี้เท่านี้เพื่อนสิบสี่นาทียาวไป ขอบคุณเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ